ก่อนที่จะไปดูรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ Honda City ทั้งรุ่น Hatchback แล้วก็ eHEV ฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar นะครับ กด sub ให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วย รวมไปถึงทางด้าน Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมตระกูลลินิมิตนะครับ จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับการเปิดตัวรถยนต์ City Hatchback แล้วก็ City eHEV นะครับ โดยเราจะทำเป็น 2 คลิปแยกกันนะครับ ตัวรถเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปนะครับเขามีเวลาให้เราเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับต่อรุ่นนะฮะ หลักๆนะครับผมมาเล่าให้ฟังก่อนข้อมูลผมมีแล้วนะฮะ ตัวรถนะครับก็จะเป็นการนำเอา City Sedan นะครับมาปรับเปลี่ยนด้านท้ายนะครับแล้วก็เปลี่ยนภายในนะครับให้มันมีความเป็น Utility มากขึ้น ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ภายนอกสารได้มากขึ้น ตัวรถนั้นนะฮะมาพร้อมกับหน้าตาที่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับหลักๆแล้วผมขอพูดในเรื่องของระบบนะฮะ City Hatchback นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยสีแดง Ignite Red นะครับอันนี้มีให้เฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับแต่สีใหม่ก็คือสีเทา Meteoroid ฮะอันนี้ก็เป็นสีใหม่เหมือนกัน ส่วนในรุ่น SV นะฮะนอกจากสีเทา Meteoroid แล้วเนี่ยนะครับยังเลือกสีขาวมุกได้ แต่ว่าสีขาวมุกเนี่ยนะฮะคุณจะต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาท ที่เหลือนะครับจะมีสีดำคริสตัลนะครับแล้วก็สีเทาฮะสองสีนี้จะเป็นแบบสีมุกอะเพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มเงินอีก 6,000 บาทด้วย ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับก็คือสีขาวธรรมดาหรือว่าสีขาวทาเฟต้านะฮะ อันนี้อยู่ในรุ่น S Plus ครับ สำหรับการตกแต่งตัวรถนะครับ อุปกรณ์ที่ทาง Honda นั้นมีให้นะจะมีอย่างเช่นตัว Stage Up Booster นะครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์ item ตกแต่งให้คุณเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งสปอยเลอร์ทางด้านหลังนะครับ ราคา 5,500 บาทนะครับ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อทางด้านหน้านะครับ 1,700 บาทนะครับ แล้วก็แผงครอบกันรอยครอบห้องสัมภาระนะครับ ราคา 900 บาทนะครับ สติ๊กเกอร์ตกแต่งล้ออัลลอยนะครับ ราคา 320 บาท ก็จะเป็นราคา 1 ชุดเนี่ยมันจะมี 4 ชิ้นด้วยกันก็บวกราคาเข้าไปนะครับ ชิ้นละ 320 บาทนะครับ ต่อมาจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ราคา 5,500 บาทนะฮะ ตัวกล้องด้านหน้าตัวรถนะครับ 3,850 บาท พวกนี้สามารถซื้อแยกได้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าหากว่าคุณแบบซื้อตัว SV หรือว่าตัว S Plus แล้วมันไม่มีไฟตัดหมอกเนี่ย คุณสามารถซื้อไฟตัดหมอก LED ได้ในราคา 5,500 บาทใช่ไหม นอกจากนี้ Honda ยังทำตัวชุดแต่ง Modulo ไว้ให้คุณเลือกด้วยนะครับ เป็นแพ็กเกจตกแต่งนะครับ จะมีด้วยกัน 2 แพ็กเกจด้วยกันนะครับ ได้แก่ Modulo Aero Package นะครับ ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ แล้วก็ Aero Sport Package ฮะ อันนี้จะมีราคา 21,500 บาทนะครับ ประกอบไปด้วยสเกิร์ตด้านหน้าแบบ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังแบบ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ยังมีชุดตกแต่งสปอยเลอร์ทางด้านหลังด้วยนี่เลยครับ คันจริงนะครับ สีแดง Ignite Red ที่มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ การตกแต่งหน้าตาตัวรถเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้ต่างไปจาก City Sedan ด้านล่างเป็น LED เหมือนกัน นี่คือ full เลยไฟสูงไฟต่ำ full หมดเลยนะครับ ก็คือเหมือนปกติเลยผมคงไม่ไล่แล้วนะครับ ในรุ่น RS จะได้หน้าตาแบบนี้เลยก็คือกระจังหน้าสีดำ gloss นะครับ แล้วก็โลโก้ RS สีแดงแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งชายกันชนนะครับเนี่ยให้มันมีลวดลายสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ ด้านข้างตัวรถเลยนะครับ ล้อแม็กนี่นะครับ ได้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ เป็นแม็กแบบปัดเงา two-tone สีดำเงาด้วยนะครับ เฮ้ยผมว่าผมชอบนะ อาจจะดูแบบลายแบบไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะครับ ยางนะครับให้มาเป็นโยโกฮาม่า Blue Earth ยางซีรีส์เดียวกับตัวซีดานเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่น SV แล้วก็ตัว S Plus นะครับ จะได้ล้อขนาด 15 นิ้วนะฮะ นี่ กระจกมองข้างนะครับ สีดำเงานะครับ แล้วก็ มิติตัวถังนะครับ ตัวรถนะครับจะมีความยาวของตัวรถนั้นยาวกว่าแจ๊สที่ขายอยู่ตอนนี้คือแจ๊สรุ่นเดิมแล้วกันผมพูดแบบนี้นะครับ ยาวกว่าแจ๊ส314มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีขนาดที่สั้นกว่า City Sedan ที่ขายอยู่ตอนนี้ 204มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความสูงของตัวรถนะครับ ความสูงนั้นจะอยู่ที่ 1,488มิลลิเมตรซึ่งเป็นความสูงที่ต่ำกว่าแจ๊สเดิมอยู่ที่ 37มิลลิเมตรแต่ จะสูงกว่าในรุ่น City Sedan ตอนนี้ อยู่ที่ 21มิลลิเมตรส่วนความสูงจากพื้นรถนะครับ เท่ากับแจ๊สรุ่นปัจจุบันนะครับ แล้วก็เท่ากับ City Sedan คือ 135มิลลิเมตรตัวนี้นะครับดรัมเบรกยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว eHEV จะได้เป็นดิสเบรกนะครับ เพราะว่ามีเบรกมือไฟฟ้า ด้านท้ายคือไฮไลท์เลยนะครับเสาอากาศแบบ shark fin นะครับ อันนี้เป็นสีดำเงา จริงๆให้ทุกเกรดนะครับ แต่ว่าในรุ่น RS นะครับ จะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้ มีสปอยเลอร์นะครับ ออกแบบมาให้มันเข้าชุดกันในตัวเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาทำ เป็นงานสีดำเงาให้เข้ากับชุดกระจกนะครับ ไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ ตัวไฟเบรกนะครับ นี่ไงเฮ้ยผมว่าด้านท้ายดูดีนะครับ ตัวจริงดูมีมิติมากกว่าในรูปเยอะเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นคันจริงเลยนะครับ ตัวนี้รองรับกล้องมองภาพนะครับ ด้านหลังนะครับที่ปรับมุมมองได้ 3 มุมมองด้วยกันนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับของ City ในเจเนอเรชันที่ 5 ไม่ว่าจะเป็นตัวซีดานหรือว่าตัวแฮชแบ็กคือเส้น shoulder line นะครับที่ลากตั้งแต่บริเวณแก้มข้างของตัวรถนะครับ เห็นไหม ตั้งแต่แนวของด้านล่างของฝากระโปรงเนี่ยแล้วชนมาบรรจบกันที่บริเวณของไฟท้าย คือในรุ่นซีดานก็แบบนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวแฮชแบ็กแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นว่าเขายังคงเอกลักษณ์ของตรงนี้ไว้ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ City Generation ที่ 5 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังหรือว่ารุ่นใดก็ตาม โลโก้ City นะครับ แล้วก็ด้านหลังอักษร RS นะฮะ การตกแต่งด้านหลังก็จะเข้าชุดกับทางด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราต้องมาเปิดด้านท้ายกันหน่อย อ่ะนะครับมีโช้คค้ำมาให้นะพื้นที่ภายในห้องโดยสารนะครับถ้าใครที่แบบชอบแจ๊สอยู่แล้วนะครับเขายังคงฟังก์ชันการใช้งานของการใช้งาน utility ต่างๆของภายในห้องโดยสารอย่างเต็มพิกัดนะครับสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้ถึง 4 รูปแบบด้วยกันนะครับก็คือ long mode long mode อย่างไรนะครับก็คือพับเบาะตรงนี้นะครับสามารถพับเรียบได้ นะฮะ พับเรียบลงไปแบบนี้แล้วไปพับเบาะด้านหน้าได้อีกนะครับซึ่งพอพับแล้วเขาเรียกว่า long mode คือคุณสามารถที่จะใส่ของที่มันยาวๆได้เช่นแบบเรือคายักนะความยาวนะครับของของที่จะวางแบบนี้ได้ไม่เกิน 2.6 เมตร ตรงนี้นะครับถ้าคุณพับแบบนี้ออกไปนะครับเขาเรียกว่า utility ก็คือคุณสามารถใส่ของ ได้แบบนี้ได้อีกนะครับแล้วก็พับแล้วเรียบเลยนี่คือจุดเด่นของ City Hatchback นะครับ นอกเหนือจากนั้น ยังมี Refresh Mode นะครับก็คือ การพับเบาะแบบนี้ลงมานะครับคือ Refresh Mode นะครับคุณสามารถที่จะ พับแล้ว นอนได้ นี่ นะครับ ปึ๊บ พอคุณพับแบบนี้เห็นไหมว่าเบาะมันเอนค่อนข้างเยอะนะครับมันสามารถพับแล้วมันก็แบบผ่อนคลายได้ก็ถึงเรียกว่า Refresh Mode อีกอันนึงที่เป็นจุดเด่นแล้วหลายๆคนนะครับคุณแม่บ้านพ่อบ้านชอบมากๆเลยก็คืออะไรรู้ไหม นี่ เบาะนะครับนอกเหนือจากพับแยก 40-60 ได้แล้ว นี่เลย นี่คือจุดเด่นของแจ๊สเดิมนะครับซึ่ง City Hatchback ยังคงเอาไว้นะครับแม้แต่ Honda Fit ที่ขายในญี่ปุ่นนะครับ ก็ยังทำได้แบบนี้ซึ่ง City Hatchback ที่ใช้แพลตฟอร์มร่วมกันเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันสามารถวางแบบกระถางต้นไม้ได้ยังไม่เห็นรุ่น SV นะครับก็เลยยังตอบไม่ได้ว่า SV ได้ที่เท้าแขนไหม คือในรุ่น City Sedan เนี่ยมันได้ที่เท้าแขนเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้น SV ไม่มีใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย City Hatchback ในรุ่น RS มีอันนี้มาให้แต่ มันต่ำ นะครับถ้ามันค้างได้สักหน่อยนึงเนี่ยการประคองแขนของเราเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะแต่ว่าการเดินได้นะ มีหนังที่เป็นแบบหนังกลับเข้ามานะอันนี้คือเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นแล้วก็จะมีการเดินได้สีแดงแบบนี้ เบาะนุ่มดีนะเฮ้ยเบาะนั่งสบายอ่ะ แล้วก็การพับเบาะเนี่ยในรุ่นซีดานมันทำไม่ได้ไง ซึ่งจริงๆมันน่าจะทำได้นะ <laughs> รุ่น RS นะครับทางด้านหลังก็ไม่มี USB นะ อยากได้ USB นะครับแล้วก็ถ้าคุณไปดูในสเปคในรุ่นซีดานเนี่ยลำโพงเขาจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ 8 ตำแหน่งสำหรับในรุ่น RS แต่ถ้าเป็นในรุ่น SV จะมีลำโพงทั้งหมด 4 ตำแหน่งผมเชื่อว่าในรุ่น Hatchback น่าจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าผิดพลาดเพราะตอนนี้ผมยังไม่เห็นสเปคแผงข้างประตูบุนุ่มนะครับงาน interior ก็ถือว่าเป็น Eco Car Phase 2ที่เกรดงานโอเคนะครับยิ่งถ้าไปเทียบกับในกลุ่มตลาดทั้ง Yaris Swift Note นะฮะแล้วก็ Mazda 2 เนี่ยก็ถือว่าเขาก็แถวหน้านะครับ Mazda 2 ก็ถือว่างานดีเหมือนกัน ทีนี้เราไปดูทางด้านหน้ากันบ้างครับ ความแตกต่างที่ผมเห็นเลยนะครับ เมื่อเทียบกับซีดาน RS ก็คืออะไร คืองานตกแต่งที่เป็นสีดำ Piano Black ฮะ อันนี้จะดูเยอะกว่า เช่นเนี่ยเห็นไหมงานที่เป็นบริเวณของช่องแอร์ ถ้าเป็นตัวซีดานมันจะเป็นสีเงินฮะ เห็นไหมแต่ซีดานเนี่ยถ้าเป็นหน้าจอขอบหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้แหละ หน้าจอ 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay ในรุ่น RS นะครับ Honda ติดตั้ง Honda Connect มานะครับ ที่จะมีซิมการ์ดจาก AIS นะครับ แต่คุณจะต้องแบบไปเสียค่าบริการเอาเอง แต่อาจจะมีฟรีให้ในช่วงแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าหลักๆแล้วฟังก์ชันเนี่ย Honda Connect เนี่ยนะฮะ จะมีหลากหลายการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับ การใช้งานเรื่องของแจ้งเตือนเรื่องอุบัติเหตุเมื่อถุงลมนิรภัยระเบิดออกมานะครับ การใช้งานปล่อย Wi-Fi ได้รองรับอุปกรณ์ได้ถึง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 4-5 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ และถ้าหากว่าคุณเนี่ยจอดรถไว้แล้วคุณเดินออกนะครับ Wi-Fi เนี่ยจะส่งสัญญาณได้ถึง 40 เมตรด้วยกันอันนี้คือ คร่าวๆนะครับ สามารถปลดล็อกสั่งเปิดไฟหน้าได้ นี่คือจุดเด่นของ Honda Connect นะครับที่มีในเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับ การตกแต่งที่เหลือที่แตกต่างจากรุ่นซีดานคือเบาะหนัง แม้ว่าจะมีงานที่เป็นหนังกลับ แล้วก็เป็นวัสดุผ้าขึ้นลายมาแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือขอบฮะ ขอบในรุ่นซีดานเนี่ยมันจะเป็นหนัง แต่ตัวแฮชแบ็กจะเป็นผ้า แล้วเป็นแบบเป็นผ้าแบบเป็นตะข่ายแดงๆ เห็นไหม ก็จะดูแบบมีมิติหน่อย ออกแบบมาพอมันกระทบกับไฟเนี่ยจะดูดีนะครับ แล้วก็งานด้ายพวกนี้ที่บุนุ่มมาตรงนี้ด้ายก็จะเป็นด้ายสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในรุ่น RS นะครับ แสงไฟของช่องแอร์ก็จะเป็นงานสีแดงด้วย แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแสงไฟสีแดงเข็มสีแดงเหมือนกันนะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับในรุ่น RS นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยมีการเดินด้าย งานตกแต่งจะเป็นงานสีดำเงานะครับ คืออะไรที่มันเป็นสีเงินเงินของในรุ่นซีดานเนี่ย ในรุ่น Hatchback จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ระบบปรับอากาศออโต้นะครับ USB 2 ตำแหน่งนะครับ มี Power Outlet มา 1 ตำแหน่งนะครับ มี Auto Start Stop นะครับ มีปุ่ม Econ วางแก้วน้ำอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับตัวซีดานทั้งนั้นนะครับเนี่ยฮะบุนุ่มมาแผงข้างประตู กระจกออโต้แค่บานเดียวนะครับ แล้วก็กระจกยังไม่ได้นะ ที่เป็นแบบออโต้ตัดแสงนะครับ ยังไม่มีช่องเก็บแว่นนะครับ พื้นที่ ที่เหลือนะครับของเพดานก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะ ราคาตัวรถนะครับในรุ่น S Plus เริ่มต้นนั้นราคา 599,000 บาทนะครับ ขยับมาที่รุ่นรองท็อป SV นะครับ ราคาอยู่ที่ 675,000 บาทนะครับ แล้วก็ท็อปสุดนะครับรุ่น RS นั้นราคาตัวรถอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับ ราคานี้แพงกว่ารุ่น RS ในรุ่น City Sedan อยู่ 10,000 บาทครับ